สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินิติ่งจ้า ที่ไหนมีหนุ่มหล่อที่ไหนมีสาวสวย มินิติ่งไม่เคยพลาด เราพร้อมมาป้ายยาให้ทุกคนตกหลุมรักพวกเขา วันนี้เราจะพาไปรู้จักเฉิงเหล่ย ตู่ตู หรือผู้บัญชาการจากเรื่องเหนือสมรภูมิ
ก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยว่าคลิปนี้สร้างขึ้นจากความชอบและความสนใจของผู้เล่า เป็นการรวบรวมข้อมูลมาสรุปและแบ่งปันเพื่อตกคุณผู้ฟังที่น่ารักมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
มัดรวมผลงานใหม่ผลงานเก่าเราก็ไม่พลาด อย่ารอช้า ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักเขากันเลย เฉิงเหล่ยเป็นนายแบบและนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ เกิดที่เมืองตงกวน มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน วันเกิดของเขาคือ 18 ธันวาคม 1993 จบการศึกษาจากสถาบันวิจิตรศิลป์เหอเป่ย เหเป่ย Academy of Fine Arts สาขาวิชาเอกการออกแบบสถาปัตยกรรม ผลงานล่าสุดที่กำลังฮอตในตอนนี้ กระแสดีสุดๆ ชมเป็นเสียงเดียวกันทั่วบ้านทั่วเมือง สนุกมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับซีรีส์เหนือสมรภูมิ นาทีนี้ใครยังไม่ดูต้องรีบแล้ว เพราะอีกไม่กี่ตอนก็จะจบ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ กระแสดีไม่มีตก มีทั้งหมด 36 ตอน เข้มข้นสนุกทุกตอน ซีรีส์เดินเรื่องเร็วมาก
พระนางหล่อสวยเคมีฟ้าประทาน เรื่องนี้เฉิงเหล่ยประกบคู่นางเอกสาวสวยโจเย่ เหนือสมรภูมิ เป็นซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคที่มีทั้งแอคชั่น ดราม่า ดัดแปลงมาจากนวนิยาย ส่วนในเรื่องรายละเอียดนั้นก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปรีวิวไปแล้ว สามารถย้อนดูกันได้ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้ค่ะ เฉิงเหล่ยเริ่มต้นเส้นทางนักแสดงในปี 2018 กับภาพยนตร์เรื่องแรกชื่อ You Are My Contra และมีผลงานอื่นๆ เช่น We Are Not Brothers ในปี 2020 หรือชื่อจีนคือ我们才不是兄弟呢ในปี 2021 มีผลงานเรื่อง My Husky Boyfriend The Queen of Attack และเรื่องชงจังต้าเหรินเจ๋เย่ป่ะหรือ Contractual Love ออกอากาศทาง Mango TV ถ้าหากสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ด้านล่างให้นะคะ แต่ไม่มีภาคไทยค่ะ ในปี 2022 ร่วมแสดงในซีรีส์ A Familiar Stranger หรือพักตร์สลับลวง กำกับโดยเจิงซิงเจีย นำแสดงโดยเคออิง Ryan Cheng และซงเจ้าอี ออกอากาศทาง 2ID และ Mango TV เรื่องนี้ได้รับคะแนน 7.4 บนโตป้าน DOUBAN จากผู้ให้คะแนนมากกว่า 64,000 คนค่ะ
และยังมีอีก 2 เรื่องในปีเดียวกัน ได้แก่ กู่หยวน Imperial College อลวนรักสถานศึกษากู่หยวน รับชมทาง WeTV ทั้งหมด 24 ตอน The Wife's Secret World รับชมทาง Mango TV ในปี 2023 มีเรื่อง Exploration Method of Love และเรื่องที่ทำให้หลายคนในไทยเริ่มรู้จักเขา ก็คือซีรีส์เหนือเมฆาชะตาลิขิต My Journey to You ช่วงที่ออนแอร์กระแสดีมากในไทยนะคะ แม้ในซีรีส์นี้เฉิงเหล่ยยังไม่ใช่บทพระเอก แต่บทที่ได้รับเด่นไม่แพ้ใคร เขารับบทกงซางเจี๋ย พี่ใหญ่ตระกูลกง เก่งฉลาด วรยุทธ์ล้ำเลิศ
บทดูเหมือนจะร้ายๆ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนดีค่ะ ประกบคู่กับนางเอกสาวสวยหลูอี้เสียว ต่อมาในปี 2024 มีผลงาน Follow Your Heart คะนึงรัก หัวใจเพรียกหา ออกอากาศทางไอฉีอี้ เฉิงเหล่ยรับบทเป็นซางเปียหลี ประกบคู่กับหวงรื่ออิง เป็นซีรีส์โรแมนติกย้อนยุค ดัดแปลงจากซีรีส์เกาหลี กำกับโดยจงจง ส่วนพระเอกคือหลัวยุนซีและนางเอกซ่งอี้
โดยในเรื่องนางเอกจะเปลี่ยนร่างเป็นคนอื่น เช่นเป็นเด็ก ผู้ชาย หรือหญิงชราเป็นต้นค่ะ ในปีเดียวกันยังร่วมแสดงในเรื่อง Fangs of Fortune ห้วงฝันหวนคืน และในปี 2025 นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแม่ทัพหนุ่มหล่อเข้มจากเรื่องเหนือสมรภูมิแน่นอน ส่วนผลงานที่รอออนแอร์เร็วๆนี้ได้แก่ Shadow Love ปีศาจราตรี มียอดจองล่วงหน้าทะลุ 1.5 ล้านแล้ว นำแสดงโดยซ่งอี้ และเฉิงเหล่ย 24 สิงหานี้เจอกันนะคะ
How Dare You ทะลุมิติตะลุยวังหลวง สามารถกดจองทางไอฉีอี้ได้แล้ว ระหว่างรอซีรีส์ เราสามารถชมเวอร์ชั่นการ์ตูนไปพลางๆก่อนได้ค่ะ อีกเรื่องคือ ชายา เคียงหทัย คาดว่าจะออกอากาศทาง Tencent Video รอประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ประกบคู่กับนางเอกสาวไปลู่ เล่าเรื่องราวของเย่หลี่ บุตรสาวคนโตแห่งตระกูลเย่ ที่แต่งเข้าตระกูลไปอยู่ตำหนักองค์ชาย ม่อเซียวเหยา ผู้มีร่างกายพิการ แค่เห็นตัวอย่างสั้นๆ ก็น่าติดตามไม่มากแล้วค่ะ
นอกจากผลงานซีรีส์แล้วไม่นานมานี้เขายังขึ้นปกนิตยสารเดินหมินเจียวทง People's Transportation ฉบับเดือนมิถุนายน 2025 ฉบับที่ 518 และยังมีนิตยสารโอเคที่ถ่ายคู่กับน้องแมว น่ารักมากๆ และ Arena Home Plus
ก่อนนี้ก็มีชิคแมกกาซีน
เฉิงเหล่ยดูเป็นคนขี้อายนิดๆ แต่เวลายิ้มแล้วน่ารักมีเสน่ห์มาก และด้วยความใจดีของเขาเชื่อว่าใครอยู่ด้วยติดพี่เขาทุกคน โดยเฉพาะเจ้าเด็กน้อยคนนี้ ให้เขาได้เล่นเป็นพี่น้องกันจริงๆ อีกสักเรื่องก็ไม่ติดนะ ความสัมพันธ์ทั้งสองคนนี้น่ารักมาก และด้วยความฮอตตอนนี้เว่ยป๋อของเขามีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคนแล้ว ดิฉันเชื่อว่าในอนาคต เฉิงเหล่ยจะตกแฟนๆเข้าด้อมได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยจ้า หลังดูจบแล้วหวังว่าทุกคนจะตกหลุมรักเฉิงเหล่ยไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนสามารถกระซิบบอกกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า miniiting จะพาไปรู้จักใครอีก รอติดตามได้เลยค่ะ